ตัวผมก็ไม่ใช่นักกีฬาที่โดดเด่นและโด่งดัง เหมือนเพื่อนๆพี่ๆนักกีฬาคนอื่นนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็มี ช่วงเวลาที่เลวร้ายและ ผมรู้สึกแย่ที่สุดในชีวิตก็คือ การที่ผมใช้ยาเสพติดเข้ามาในชีวิตนะครับ ซึ่งตอนนั้นผม อยากลองกับเพื่อนเพื่อนชวนผมก็ลองผมอยากรู้ว่า ยาเสพติดที่ผมเสพอะมันจะ มีมันจะเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมเสพไป ก็เริ่ม เพลิดเพลินกับมันสนุก มัน เพลินมากจน มัน ทำให้เรารู้สึกเคลิ้ม พอยาเสพติดที่ผมเสพไปเนี่ย มันหมด ผมก็ต้องนำเงินไปซื้อแล้วเงินจากไหนที่ผมไปซื้อใช่ไหมครับตอนนั้นผมได้มีโอกาสขายลอตเตอรี่ ให้กับเพื่อนคือ เพื่อนบรรชัยชัยวุฒิที่เป็นนักกีฬาด้วยกัน คือตอนนั้น พอผมขายได้ปุ๊บ ผมก็เริ่มมีเงินอยู่ในมือ พอมีเงินอยู่ในมือ ผมก็ไปซื้อยาเสพติด ผมก็ ซื้อยาเสพติดจนไม่ได้คำนึงว่าเงินที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยมันคือเงินทุนและกำไร ที่เราจะต้องใช้ไปใช้จ่าย ซึ่งพอเงินหมด ผมก็ไม่มีเงินที่จะคืน เพื่อน แม้กระทั่งทุน กระทั่งกำไร เพราะทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้คืน ผมเคยไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวนะครับ เพราะผมเล่นยาเสพติด ผมเคยขอข้าววัดกิน ผมเคยคิดที่จะขอทาน แล้วทำไมผมไม่ขอเงินทางบ้านเพราะผมกลัวทางบ้านรู้เพราะว่าทุกวันนี้แม่ผมก็ไม่รู้ว่าผมเคย ใช้ยาเสพติด ผมก็มันทำให้รู้สึกว่าผมเนี่ย ทำไมชีวิตผมเนี่ยมันไร้ค่าได้มากมากขนาดเนี้ย
ครับ ผมถูกยิงเมื่อปี ห้าห้า นะครับ วันที่ สิบแปด สิงหา ตอนนั้น ผมไปอ่านอัลกุรอานที่มัสยิดกับเพื่อนนะครับ พออ่านเสร็จ ผมเลยชวนเพื่อนไปซื้อขนมกินกัน แต่พอไปถึงหน้าร้าน ก็ได้ยินเสียงดัง ปั้งขึ้นมา พอปั้ง รู้สึกว่า ท่อนล่างของผมไม่มีความรู้สึกเลยครับ รู้สึกว่ามันหายไปเลยครับ แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นก็พาไปส่งโรงพยาบาลยะลา อาการของผมตอนนั้นก็ ห้าสิบห้าสิบ เลยครับ เลยต้องส่งไปมอ.หาดใหญ่ อยู่ ไอ ซี ยู สามวัน แล้วก็ได้ออกมาอยู่ในห้องพักฟื้นอีก สิบห้า วัน ก่อนที่จะได้กลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลยะลาต่ออีก สองสาม เดือน ในช่วงที่อยู่โรงพยาบาลยะลาก็ได้ทำกายภาพบำบัด ทุกวัน มีบางวัน เรารู้สึกเหนื่อย เรารู้สึกไม่มีกำลังใจ ก็ไปไม่พอใจเจ้าหน้าที่กายภาพบ้าง ไปทะเลาะกับเขาบ้าง แล้วก็ในช่วงตอนที่รู้ว่าตัวเองต้องมาพิการตลอดชีวิตนะครับ ตอนนั้นผมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น รับไม่ได้ที่ตัวเองต้องมาพิการตลอดชีวิต ผมรับไม่ได้ที่จะไม่ได้เล่นฟุตบอลตลอดชีวิต เพราะว่าผมรักฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ ผมเตะฟุตบอลทุกวัน เมื่อก่อนผมมีความฝันว่าผมอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ก็ต้องมาจบความฝันลง ช่วงนั้นผมแย่มาก ผม ผมท้อ ท้อมากๆ ผมไม่เคยออกจากบ้านเป็นเวลาสองปีกว่า ผมอายที่ผมต้องมาพิการ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่า ผมอยู่แต่ในบ้าน เล่นคอม ดูบอล ดูหนัง คือพยายามหาอะไรทำ เพื่อจะได้ไม่ต้องมาคิดถึงความพิการของตัวเอง เมื่อก่อนผมคิดนะครับว่า ผมจะอยู่ในบ้านแบบนี้แหละ จนกว่าผมจะสิ้นลมหายใจครับ
ครับ ตัวผมเองก็ไม่ได้มีแรงบันดาลใจที่มาทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนมากนักหรอกครับ แต่ว่าสิ่งที่มาทำมันเปลี่ยนชีวิตผม ก็คือประสบการณ์ที่ผ่านมา ผมรู้ว่ามันต้องลำบาก ถ้าเรายังกลับไปเหมือนเดิม ผมเลยเริ่มต้นที่จะกลับมาตีปิงปองอีกครั้ง เพราะว่าผมอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมีอนาคต อยากจะติดทีมชาติ เพื่อครอบครัว เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง แล้วก็ให้ทางบ้านรู้ว่าเราเนี่ยพิการเราก็ทำได้ บางทีอาจจะได้มากกว่าคนปกติด้วยซ้ำครับ แม้วันนี้นะครับ ตัวผมนะครับ จะไม่มีเหรียญทอง หรือว่าไม่ได้ติดอันดับโลก แต่ผมก็จะใช้ชีวิตแบบนี้ครับ ตีปิงปองกับเพื่อนๆ พี่ๆ ให้มีความสุขครับ
ผมก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรมาทำให้ชีวิตผมดีขึ้นได้หรอกนะครับ จนได้มีโอกาสมาเจอพี่คนหนึ่งที่มาเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดนะครับ พอดีวันนั้นมีเจ้าหน้าที่เยียวยาจังหวัดนะครับ โทรมาบอกพ่อว่ามีโครงการสานฝันฮีโร่ที่จะนำผู้ประสบเหตุจากสามจังหวัดนะครับ ไปพบนักกีฬาที่กรุงเทพ คือตอนแรกผมก็บอกพ่อไปว่าผมไม่ไปครับ ผมอาย ผมอายที่เขามองมาที่ผม แต่พ่อกับแม่ครับ มาพูด เพื่อเพื่อที่จะให้จะให้ผมไปให้ได้ แต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าพ่อกับแม่เขาพูดอะไรไปบ้างนะครับ แต่มันก็ทำให้ผมไปจนได้ในวันนั้น พอมากรุงเทพก็ได้มาลองกีฬาหลายๆชนิด ก็มียิงธนู ยิงปืน แบดมินตัน แล้วก็ปิงปอง ได้ลองทั้งหมดแล้วก็รู้สึกว่าชอบปิงปองมากที่สุดนะครับ เพราะว่ารู้สึกมันเหมาะกับเรา รู้สึกว่าเราน่าจะเล่นได้ดีที่สุด แล้วก็ได้เจอพี่ๆในทีม พี่ๆเขาก็ได้เข้ามาชวนคุย มาถามนู่นถามนี่ แล้วก็เขาก็ได้เอา Facebook ของผมไป สักพัก พี่เขาก็มาถามว่า ทำไมไม่ใช้รูปโปรไฟล์ Facebook ที่เป็นรูปตัวเองล่ะ ผมก็ตอบพี่เขาไปว่า ผมอายครับพี่ ผมไม่อยากให้ใครมาเห็นผมครับ คือตอนนั้นผมตั้งโปรไฟล์เป็นรูปของณเดชน์นะครับ <laughs> ใช่ครับณเดชน์ <laughs> แล้วพี่เขาพี่เขาก็บอกว่า เฮ้ย เราไม่ต้องอาย เราเป็นอย่างนี้แล้ว เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ เราต้องอยู่กับมันให้ได้ เราต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็น อะไรอย่างนี้ครับ พอกลับไป ผมก็ตั้งใจไว้ว่า ผมจะทำในสิ่งที่พี่เขาพูดให้ได้ โดยเริ่มจากการเปลี่ยนโปรไฟล์ Facebook นี่แหละครับ ผมก็เลยตัดสินใจถ่ายรูปแล้วก็เอามาลงโปรไฟล์ แล้วก็พี่เขาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า มันต้องอย่างนี้สิไอ้น้อง มันเป็นการเริ่มต้นที่ดี อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ได้ติดต่อกันมาโดยตลอดนะครับ พี่เขาก็ได้ให้คำปรึกษาได้ให้กำลังใจ แล้วก็ได้ให้คำปรึกษาในทางทางด้านการเล่นปิงปอง การฝึกช่วยเหลือตัวเอง จนตอนนี้ผมก็ช่วยเหลือตัวเองได้เกือบทุกทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็ได้ไปสมัครเรียน ได้ไปซ้อมกีฬาอยู่ที่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลานะครับ และพี่เขาก็ได้ทำให้ผมมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักกีฬาปิงปองทีมชาติเหมือนพี่ๆเขาครับ ครับ
ครับ ตัวผมเองก็ไม่คิดว่าจะมอบอะไรให้กับใครได้นะครับ ผมก็รู้สึกดีนะครับ ที่สิ่งที่ผมพูดกลับไปกับน้อง และทำให้น้องรู้สึกว่าลุกขึ้นมาสู้ชีวิต เพราะผมคิดว่า ตัวน้องเองทำไมต้องมาอยู่แค่ห้องสี่เหลี่ยมๆต้องสองปีกว่า เพราะว่าสังคมข้างนอกมันมีอะไรที่มันมากมายมากกว่าไอ้ห้องสี่เหลี่ยมๆที่น้องอยู่ ผมดีใจที่น้องสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ ตอนที่น้องมาผมเห็นครั้งแรกน้องบอกว่า ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ แม้กระทั่งกินข้าว อาบน้ำ เข้าห้องน้ำ ที่เป็นชีวิตประจำวันตัวเองทำอะไรไม่ได้เลย ผมภูมิใจนะครับที่มี feedback กลับมาว่าพี่ตอนเนี้ยผมสามารถที่จะอาบน้ำเองได้แล้ว กินข้าวเองได้แล้ว แล้วตอนนี้ผมก็ออกกำลังกาย มีร่างกายที่แข็งแรง เพราะหนึ่งถ้าน้องไม่ทำกีฬาปิงปองมันต้องใช้แรงใช่ไหมครับ พอใช้แรงต้องมีกำลังก่อน ต้องออกกำลังกายให้มีกำลัง มันเป็นสิ่งที่ผมบอกกับน้อง และน้องก็ทำ ผมดีใจเพราะว่าตัวต้องย้อนกลับไปก่อนว่าตัวผมเองเคยได้รับโอกาสจากพี่ๆและเพื่อนๆ ตอนที่สมัยตอนที่ผมมีเวลาที่แย่ แล้วผมได้กลับมาตีปิงปอง แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น ผมก็ยินดีนะครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นให้น้องหรือว่าคนอื่นๆที่เขาเป็นแบบน้อง ได้ให้กำลังใจได้พูด อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่พูดออกไป แต่ถ้าทำให้น้องหรือเพื่อนๆที่กำลังรู้สึกท้อดีขึ้นมาได้ผมก็จะทำนะครับ ครับ ผมรู้สึกว่าเนี่ย การให้มันสำคัญมากนะครับ ถ้าวันถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีโอกาสได้ไปพูดหรือว่าได้แชร์ประสบการณ์ ผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนและพี่ๆฝากช่วยแชร์ประสบการณ์ เพื่อจะทำให้ทุกคนได้ลุกขึ้นมาสู้ต่อนะครับ
พี่ๆเขาก็ได้ทำให้ผมเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ได้ทำให้ผมกล้าที่จะออกไปในสังคม ซึ่งเมื่อก่อนผมไม่กล้าแม้จะออกไปหน้าประตูบ้านด้วยซ้ำนะครับ แต่ตอนนี้ผมไปไหนมาไหนก็ได้ โดยไม่ต้องอายใคร ผมต้อง ผมต้องขอบคุณพี่นัทมากๆนะครับ ที่ ที่ทำให้ผมได้ ได้มีชีวิตใหม่ ขอบคุณจริงๆครับ
ครับ ตัวผมเองก็ต้องขอบคุณน้องบีที่ให้ผมเป็นแรงบันดาลใจ แล้วผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนด้วยครับ ขอบคุณมากครับ